สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหวานเย็นราดน้ำกะทิกันครับ หวานเย็นน้ำกะทิใส่น้ำแข็งใสเย็นๆหอมหวานมันอร่อยครับ น่าทานมาก ลองชิมกันดูนะครับ อืมสิ น่าทานสุดๆ อืม ก็จะเป็นเมนูหวานเย็นที่เหมาะกับช่วงอากาศร้อนๆอย่างนี้มากเลยครับ สามารถทำทานเองที่บ้านได้เลยนะครับ ทำง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นกะทิครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นกะทิชาวเกาะนะครับ เป็นกะทิพาสเจอร์ไรส์นะครับ ก็สะดวกสะอาดแล้วก็หาซื้อได้ทั่วไปครับ ต่อไปครับ น้ำตาลครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นน้ำตาลโตนดนะ แนะนำว่าให้เลือกใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนดก็ได้ครับ แต่ว่าเป็นน้ำตาลแท้จะดีมากนะครับ เพราะว่าเมนูนี้ก็ต้องกะทิเข้มข้นหอมมันครับ ส่วนน้ำตาลก็ต้องหอมหวานนะ จะทำให้เราทำออกมาแล้วอร่อยครับ ต่อไปครับ ใบเตยครับ วันนี้ผมใช้ใบเตยทั้งหมดประมาณสามใบนะครับ ในส่วนของใบเตยนี้ก็จะมาเพิ่มกลิ่นหอมให้กับตัวน้ำราดกะทิของเราด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นดอกมะลิครับ ดอกมะลินี่ก็เช่นกันครับ เพิ่มความหอมให้กับตัวน้ำราดนะครับ สำหรับดอกมะลินี่ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกเลยครับ แล้วเราก็จะปรุงแต่งรสด้วยเกลือด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ ใบเตยครับ นี้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ นำมา พับม้วนเตรียมไว้ได้เลย ตามความสะดวกเลยนะครับ ใครจะใช้วิธีการม้วนอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะหั่นเป็นท่อนๆก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดได้เลย ม้วนไว้เลยครับ แล้วก็ บิดๆไว้ครับ เพื่อให้ออกกลิ่นหอมได้ง่ายนะ ก็น้ำตาลครับ ถ้าเกิดเป็นก้อนใหม่ก็บีบๆซะหน่อยนะครับ จะได้ละลายได้ง่ายยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเป็นน้ำตาลแท้จะไม่แข็งนะครับเนี่ย แค่บี้เบาๆก็จะนิ่มแล้วครับ แต่เกิดเป็นน้ำตาลที่ผสมน้ำตาลทรายเยอะจะค่อนข้างแข็งนะ ตอนนั้นอาจจะต้องใส่ถุงหรือใส่ครกครับ ตำให้นิ่มลงนะ จะได้ละลายง่ายครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือครับ สำหรับส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยกะทิครับ มีสะดวกมาก ตัดถุงแล้วก็เทใส่ลงไปได้เลยครับ สำหรับกะทิตัวนี้เราต้องเก็บแช่ตู้เย็นด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้ สามารถเก็บได้นานอยู่ครับ แต่ว่าต้องแช่เย็นตลอดนะ เพราะว่าเป็นกะทิพาสเจอร์ไรส์ครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใบเตยครับ ตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟให้ละลายเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดมาตั้งไฟแล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลแล้วก็กะทิละลายเข้ากันดีนะครับ ใช้ไฟกลางค่อยไม่อ่อนครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลย คอยคนบ้างครับ เพื่อให้น้ำตาลกับกะทิแล้วก็เกลือเข้ากันดีนะ กะทิที่แช่เย็นก็จะข้นๆหน่อยครับ ตอนแรกพอโดนความร้อนนิดหน่อยก็จะละลายดีแล้วเนี่ย พอส่วนผสมเริ่มที่จะร้อนแล้วก็เดือดกับขอบหม้อครับก็คอยคนสักหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กะทิแตกมันนะครับ แล้วก็เทคนิคที่เราใส่น้ำตาลลงไปรวมกับกะทิตอนแรกเลยอ่ะจะทำให้เวลาที่เราเคี่ยวกะทิแล้วกะทิจะไม่แตกมันด้วยนะครับ เมนูนี้ก็จะทำง่ายสุดๆเลยครับเหมาะกับช่วงอากาศร้อนๆอย่างนี้มาก หอมหวานเย็นชื่นใจครับแล้วคอยคน เล็กน้อยพอครับเพื่อให้น้ำตาลละลายนะก็ปล่อยทิ้งไปเรื่อยๆได้เลยครับอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับถ้าเกิดไฟแรงเกินไปเดี๋ยวกะทิแตกมันแล้วจะทำให้ดูไม่น่าทานครับ นี่ครับพอเราต้มกะทิมาได้สักครู่ครับ สังเกตว่ากะทิเริ่มที่จะเดือดปุดๆขึ้นมาเล็กน้อยนี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ดูให้น้ำตาลละลายดีทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยคนดูข้างก้นอย่างนี้ละลายดีหมดแล้วผมก็ปิดเตาได้เลยครับ กลิ่นจะหอมดีมากครับทั้งกลิ่นของกะทิแล้วก็น้ำตาลครับ นี้เราไปพักให้คลายความร้อนก่อนนะครับ เสร็จแล้ววิธีการจะคลายความร้อนได้เร็วครับก็กะทิที่เราเคี่ยวละลายหมดแล้วนะครับมาแช่ลงเป็นกระมังที่ใส่น้ำไว้เลยครับลอยไว้อย่างนี้เลยนะ จะทำให้กะทิเย็นเร็วขึ้นครับ คนๆไปสักแป๊บนึงครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้พอน้ำในกระมังเริ่มที่จะร้อนก็เปลี่ยนน้ำใหม่ครับถึงที่จะช่วยให้กะทิเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับประหยัดเวลาในการรอครับ ตอนนี้ผมก็พักน้ำกะทิมาจนเย็นสนิทได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาใบเตยออกก่อน ตอนนี้ก็สามารถนำไปทานได้แล้วนะครับวันนี้พร้อมทานแล้ว เสร็จแล้วถ้าเกิดใครต้องการกลิ่นหอมของดอกมะลิครับก็ให้นำดอกมะลิมาลอยนะครับแต่แนะนำอีกอย่างครับดอกมะลิถ้าเกิดใครซื้อมาครับไม่แนะนำให้ลอยลงไปในตัวน้ำกะทิเลยนะครับให้เราใส่ภาชนะอื่นแล้วลอยไว้นะแต่เกิดอย่างนี้ผมเป็นดอกมะลิที่ผมปลูกเองครับก็จะปลอดภัยอยู่แล้วไม่มีสารเคมีครับล้างให้สะอาดแล้วก็ โรยลงไปได้เลยครับลอยไว้ก็จะทำให้หอมมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ ปิดฝาอบใส่ตู้เย็นไว้นะครับ นี่เลยครับตอนนี้ผมก็ลอยดอกมะลิมาได้ประมาณสี่ชั่วโมงครับ อืมกลิ่นหอมดีมากครับเปิดออกมาแล้วสิ ก็นำดอกมะลิออกมาก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะได้เป็น กะทิสำหรับ ราดน้ำแข็งครับนี่เลย กะทิราดหวานเย็นหอมๆครับข้นๆน่าทานมาก นี่เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนแล้วเราไปเตรียมในส่วนของเครื่องแล้วก็น้ำแข็งไสกันเลยครับ แล้วก็นี่เลยครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมีเป็นกบใส่น้ำแข็งครับนี่จะเป็นกบมือนะเป็นกบแบบโบราณนะครับเกิดเป็นสมัยใหม่ก็จะเป็นเครื่องใส่นะแต่ว่าถ้าเกิดใครทานรุ่นนี้ก็จะรู้เลยครับได้ยินเสียงนี้ รู้เลยว่าเป็นน้ำแข็งไสคลาสสิก โอเคเลย นี่เลยแล้วก็ลองใส่ถ้วยได้เลยครับ นี่เลยครับน้ำแข็งใสฟูๆเลยครับ สำหรับเครื่องที่ผมจะทานกับหวานเย็นน้ำกะทิครับวันนี้ถ้าเกิดเป็นแบบง่ายๆเลยก็นี่เลยครับ วุ้นมะพร้าวพร้อมถั่วแดงแห้วแล้วก็เนื้อมะพร้าวในน้ำเชื่อมครับตัวนี้ ที่สำคัญก็คือสะดวกครับแล้วก็อร่อยแค่เปิดกระปุกก็ได้ทานแล้วครับเนี่ย มีครบทุกอย่างเลยครับ ทั้งวุ้นมะพร้าวหนึบๆถั่วแดงแห้วแล้วก็มะพร้าวครับ หรือถ้าเกิดใครอยู่บ้านสะดวกจะหาเครื่องเพิ่มอย่างอื่นก็ได้นะครับ อย่างวันนี้ผมก็จะเตรียมเครื่องมาเยอะเลยครับไว้ทานกันทั้งครอบครัวครับ กับเด็กๆแล้วก็ผู้สูงอายุนี่เลยเครื่องนี้ก็ตามความชอบได้เลยนะครับใครชอบทานแบบไหนจะใส่เป็นมันเชื่อมด้วยก็ได้ครับสับปะรดเชื่อมแล้วแต่เลยครับปรับได้ตามความชอบเลยนะ นี่เลยครับ น้ำกะทิหวานเย็นที่เราทำเตรียมนะครับเข้มข้นหวานมันหอมอร่อยเลยครับก็ใส่ลงไปก่อนเลยปริมาณตามความชอบเลยนะครับใครทานหวานมากน้อยแค่ไหน เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งใสที่เราใส่เตรียมไว้เลยครับ เท่านี้แหละครับ พร้อมทานแล้วสิ หวานเย็นน้ำกะทิใส่น้ำแข็งใสเย็นๆหอมหวานมันอร่อยครับ น่าทานมาก ลองชิมกันดูนะครับ อืมสิ น่าทานสุดๆ หอมมันหวานเย็นชื่นใจดีมากครับ วุ้นมะพร้าวหนึบๆครับพิมพ์กรอบกรุบกรอบครับ นี่เลยกับน้ำแข็งใสเย็นๆละเอียดละเอียดครับ ชื่นใจมากครับก็เป็นเมนูหวานเย็นที่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากนะครับทำง่ายแล้วก็ทานอร่อยได้ทั้งครอบครัวเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ